ายดีพี่น้อง
บายดีป่าลุง
พอๆกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
จักสิไปยังมึง
ยังเอ้ย ไปใส่
จักสิไปใส่
มื้อนี้เฮาสิไปเฮือนน้องดำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเล่นเฮิงเลยเนาะ ไปหาเล่นเฮือนน้องดำก่อน ว่าสิมีหยังให้เบิ่งแม่มีหยังแปลกตาบ่ได้เห็นบ่ได้ไปหลายเดือนเลยน้องดำเนาะ
อืม
เป็นเดือนสองเดือนแล้วแหละ มื้อนี้เราก็เลยสิพากันไป
ฮะ
ไป ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปเล่นเพื่อนน้องดำ
ขึ้นได้สิได้
มาฮอดเฮือนน้องดำนี่พี่น้อง บ่ได้มา เฮิงเติบ ประมาณสองเดือนนี่แหละ
แสงสว่างไปเลย
แปลกหูแปลกตาไปหน่อยหนึ่งหญ้าลายกว่ามันนี่
เอางัวมากินนี่
เพราะ โอ้ยมันไกล
อิ่มได้เป็นสิบโตได้
เอออิ่มนั่นแหละขนาดงูมากิน บ่มีคนอยู่เลย
น่ะ มากินหมดต้นชีดา
เออแซ่บอยู่ เอามาชิมหน่อยสิ
ชีดาใจเหลืองนะ
เออนั่นน่ะเอาหมากเทิงนะเฮ้ย หมากเทิงพูด
เขาขึ้นกินอยู่ขู่มึง
เออนั่นแหละ
ใช่หมดเลย
เออนั่นแหละในมือไก่ในมือนะ ผูนในมือข้างนะ
นี่
เออ
กัดมาเอา
โยนมา
มันก็บ่หักได้เลย
โยนเอาเลยพี่น้องเลยโอ้ยแตก
บ่ได้กิน
โยนให้ได้ถิ่มให้
ชี้มือเรากูแม่นมาลี มาชมกระชมปะ นี่มา
ไปใช้เมื่อเขาป้าเขาลุงไปใช่นี่
อีพอแล้วคุณรัก
เขาจะให้วัดบ่
ลูกพ่อมา
อืม
แซ่บไหมบ่สิ
อืม ตัวแสบเก็บมาแล้ว ในน้องอึ้งน้องนิ่มได้ใช่
น้องอึ่งไปน้ำแม่ น้องนิ่มไปน้ำพอ
อืม เออแย่กันไป ก็เลย บ่มีไผอยู่เฮือนพี่น้องเลย ว่าบ่มีก็มีอยู่เห็นอยู่ผู้หนึ่ง ลงมาดำ มักซิดาบ่แซ่บก็ว่าแซ่บโอ้ ช่วงนี้คนก็สิบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง ออกอยู่ไร่อยู่นา ไผผู้เฮือนใกล้บ้านก็เออไผผู้หน้าใกล้บ้านก็สิอยู่บ้านเนาะปุ้ยจะอ่อนหญ้าอหลีดกอหลีนะหญ้าเฮือนน้องดำนี่
อิ่มจะไปสิบตัว
แม่นอีหมดในเฮือนน่ะ อิ่มเป็นสิบโตคือว่านั่นแหละใส่มาเบิ่งตัวนี้
แซ่บปะ
เอาตัวนี้สุกหลายมันสิบ่คัก
ปฏิมันจะยายใจเขา
อยู่ไส
เนื่องจาก
มันบ่มีโอ้ยมาบัดฮ้อน กินข้าวกับหยังไอ้ยอดไอ้ขอด
ต้มไก่
เออต้มไก่ตัวคือหูดำไปเปิดบ้างแล้ว
กินแต่เช้า
เออกินแต่เช้าโอ้สมพอจังหูว่าต้มไก่อาหารดีที่ซั่นนี่
ดีอยู่โอ้ยแต่แหละต้มไก่
ต้มไก่น้องดำว่ะ
หมาแล้วก็บอกเลย
<laughs> อย่าว่าตัวเป็นคนเฮ็ดหิวข้าวแล้วนี่เนาะสงสัย
หิวน้ำหิวน้
หิวน้ำบ่หิวน้ำใช้ตัวว่าสิมาแกะกล่องของขวัญ
ำอุ้ย
อ้าวยังบ่ฮอดบ่
มีตุ๊กตาตุ๊กตาลงลุงผาหายเนี่ย
แต่วันเกิดนะอืม
มาเสือกเนี่ยขักกันยังโอ้ยเห็น
แม่นอันแม่นหนูอันหนูกัดเดี๋ยวบ่จัก
ใส่กระสอบดาวเทียม
<laughs>
เด็กก็จะส่งปลาไอ้ทางมหาเลย
อ่ากับสอบดาวเทียมนะบ่ยอดไปใช่นี่
จะ
คือเห็นรถบ่เห็นคนเนาะจนใส่มือแรงฝนสิตกเนาะดำเนาะ
ตกแน่นอน
เออฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนอันนี้รอนี่แหละบ้านน้องดำอืมทาสีเลยตอนตอนนั้นเราเห็นแล้วอะทาสีนี่บ่ดำ
นี่กีตาร์โป๊กใหม่
มันเป็นหยัง
นี่มันบ่เหมาะสมปานใด
อ้าวสิเอาสีหยังบัดนี้
มันเปื้อน
สิเอาสีหยังบัดนี้มันจังสิเหมาะสม
จ้ะ
สีดำ
<laughs> สีดำแล้วเนาะมันยังบ่อันมันยังเลี้ยวหาบ่เห็นว่ายังติด
เห็น
อันนี้สีทะเลมันเลี้ยวเห็นยังติด ถ้าแต่เฮิงเลยดำคือเฮามาตอนนั้นคือว่ายังบ่เห็นบ่เลยนะเด้
ถ้าจะเฮิงนะเหรอ
บ่
ข้างเจ๊ก็กระเบื้องแล้ว
แม่นบ่ เออสงสัยเฮาจำบ่ได้ ถ้าแต่เฮิงเลยพี่น้องเพิ่นว่า ไผนอนในหลุมนี่เขาป่าบ่
ห้าวแน่นอน
กลางคืนน่ะได เออ
แต่จะกินมันบ่
ขี่ไปทางนี้โลดบัดนี้ดำ
ครับเดี๋ยวเจ้า โคตรเลย
อืมไม่อัน สีตกหมดแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
ไม่ยังอยู่
จักแล้ว
ไม่ดู
ไม่ดูก็ไม่จิกบ่อันพาแอมเฮือนนะ เออ ผลถึกมันดอกหมดแล้วเนาะ
เด่นอ่ะที่สี่เขาเด่นอ่ะมีแต่คนนี้
เออ คันตัวใดเป็นขี้ซี่ก็ไม่จิกเนาะ ตัวใดบ่แม่นขี้ซี่ก็ไม่ดู
ปนกันนะไม่ดูก็ไม่จริง อันนี้ไม่บก
มันคือบ่บกซะ
ไม่เชื่อนะก็มันลบลงเลย
เห็นแต่บ่าวขอดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนผู้เดียวกันนะบ่เห็นไผเลย ปะ ดำไปทางนี้ก็ได้แต่ว่า เมื่อพี่น้องเอ้ย มาเล่นเนาะบ่ได้มาเฮิงละ ก็เลยมาหาเล่น บ่ได้มานี่ สอง ประมาณสองเดือนนั่นแหละบ่ได้มานี่ มันนี้ก็เลยมีโอกาสมาเล่นกับบ่เห็นคนเห็นแต่น้องดำกับ บ่าวขอดสองคน เฮาก็มากับน้องดำนี่แหละ สิไปทางใด เมื่อทางใด โอ้ยรถโอ้ยพูน โอ้ยพูนโอ้ยรถ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา หมู่บ้านน้องดำก็คือหมู่บ้าน น้องซีโนหรือว่าสีสว่างใต้เนาะ เอิ้นได้หลายหมู่บ้านหมดแล้วมักม่วงนี่ดำ
เบิดแหละอันที่เขาเห็นในพายจอน
ในผายมักม่วงน้อยนะ
อืม
โอ้ย สวนต้องปลูกหยังสวนคือบ่มีหยังมีแต่หญ้า ว่ารถก็บ่ได้อันฮอดท่ออีกเนาะ คนขับ
ที่ทั้งหางเดียว
ตีนน่ะใด
เออ
ปานน่ะไปเฉย
ไปเฉย
โอ้ยเก่งอันนี้ ไปเราสิย่างออกไปข้างนอกก่อน พาพี่น้องชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา
ถ้าใหญ่จะครับใหญ่ญาติเจ้าใส่เลขหนึ่งบ่เป็นเจ้าคือดูบ่เป็น
บ่
เออ
หัว
มาใส่เลขหนึ่งเจ้าใส่เป็นตัว
เลขหยังเดี๋ยวนี้
เลขสี่จอดก่อนจะใส่เลขหนึ่ง
เอาไปเลยบ่ได้บ่ซะ
มันเหลียบโลกล้างบ่ได้
เออ เหยียบลงหลังบ่ได้เพิ่นว่า โอ้ยรถก็ได้ แล้วแล้วลุง แล้วแล้วบ่ดำนา อ๋อ พุ่นน่ะ ข้าวเขียวลุ่มๆเลย เออไปก่อนรถ โอ้ยกะไผคือตายแท้นี่ เด้งกระจอยอยู่ โอเคพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามมื้อนี้ก็มา เล่นมารีวิวเฮือนน้องดำมาเล่นน้ำน้องพานเออน้องดำพามาเล่นเฮือน มาเล่นบ้านเนาะไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี